สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงผ้าอนามัยแบบต่างๆนะคะ ผ้าอนามัยเนี่ยสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะใช้เมื่อผู้หญิงมีประจำเดือนใช่ไหมคะ ประจำเดือนเนี่ยภาษาอังกฤษเรียก menses ภาษาไทยเนี่ยบางคนเขาก็เรียกเป็นเมน เมน เมนก็อาจจะมาจากคำนี้ก็ได้ menses การมีประจำเดือน ถ้าเกิดเป็น verb เติม ed หรือ ing แปลว่า menstruate แปลว่ามีประจำเดือน ประจำเดือนกำลังไหลเลยเนี่ย ประจำเดือนก็คือการที่ใน1เดือนเนี่ยไข่เราจะสุกเพียง1ครั้งใช่ไหมไข่สุกก็ระยะเวลาเขานับเป็นชั่วโมง 24-36 ชั่วโมงมั้งก็คือ 1 วันกว่าๆเนี่ย ถ้าเกิดช่วงที่ไข่สุกไม่ได้รับการปฏิสนธิจากอสุจิผู้ชายเนี่ย ก็จะทำให้ไม่เกิดเด็กหรือ embryo ในมดลูกใช่ปะเมื่อผ่านไป 14 วันอะมดลูกก็จะสลายมดลูกที่เคย อูมแบบว่าเพื่อรองรับเวลาไข่สุกแล้วเด็กมาเกิดอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดไม่ได้รับการปฏิสนธิไอ้มดลูกเนี่ยมันก็จะสลายกลายเป็นเลือดประจำเดือนออกทางช่องคลอด ช่องคลอดนะ ช่องคลอดก็คือช่องที่เมนหรือประจำเดือนไหล แล้วก็ช่องที่เด็กเด็กออกเวลาคลอดลูกอะ่ะ ส่วนรูฉี่ก็มีหน้าที่เดียวก็คือปัสสาวะหรือฉี่แล้วนั่นเอง มันคนละรูนะ sanitary napkin หรือ sanitary towel แปลว่าผ้าอนามัย ผ้าอนามัยแบบใช้แล้วทิ้ง เป็นผ้าอนามัยที่ผู้หญิงเลือกใช้เยอะที่สุดนะ เพราะว่ามันสะดวก sanitary เป็น adjective แปลว่าเกี่ยวกับสุขภาพอนามัย มีอนามัยหรือสะอาด แปลว่าผ้าอนามัยเนี่ยมันต้องสะอาดใช่ไหม ผ้าอนามัยแบบนี้มีหลายประเภทนะ แบบแรกก็คือผ้าอนามัยแบบมีปีกนะ เห็นปีกสองข้างปะ เหมาะสำหรับคนที่ใส่กางเกงในแล้วมันขยับเขยื้อนอะปีกเนี่ยเขาก็จะพับนอกกางเกงใน ให้ไม่ให้ขยับเขยื้อนไม่ให้เลือดประจำเดือนเนี่ย มันเลอะกางเกงใน ถ้าใส่แล้วเลือดมันเต็มมันทำให้มีการคันอย่างเงี้ยก็ควรเปลี่ยนได้แล้วเด้อไม่ควรเกิน4 ชั่วโมงนะ แต่ถ้าเกิดมามากอีปีกเนี่ยมันก็เอาไม่อยู่หรอกมันก็เลอะกางเกงในอยู่ดีแหละ ผ้าอนามัยแบบไม่มีปีกเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบมีปีกอะ่ะ เพราะมีปีกมันเสียดสีขาหนีบอะ่ะ บางทีมันเสียดสีจนเป็นแผลตรงข้างขาหนีบอย่างเงี้ย บางคนเขาก็ใช้แบบผ้าอนามัยแบบไม่มีปีกเลย แต่ข้อเสียของผ้าอนามัยแบบไม่มีปีกก็คือบางทีมันหลุดร่องอะ่ะ มันขยับ <laughs> แล้วทำให้เลือดมาเลอะกางเกงในอีก ผ้าอนามัยแบบกลางคืนนะ จุดเด่นของมันก็คือโคตรยาวเลย ยาวไปถึงตูดอะเวลาผู้หญิงเขานอนตะแคงอะเลือดมันจะไหลถึงตูดใช่ไหมผ้าอนามัยเนี่ยตอบโจทย์มาก มันจะยาวถึงตูดเลยอะทำให้นอนตะแคงแล้วไม่ต้องกลัวเปื้อน แต่อย่าบิดนะ อย่าบิดมากนะ ไม่งั้นมันตกร่องมันก็เลอะกางเกงในเหมือนกันนะ ยี่ห้อเนี้ยขายดีมากสำหรับผู้หญิงนะ บางทีใส่เดินในชีวิตประจำวันก็ได้ ใช้ได้เหมือนกัน บางคนเลือกยี่ห้อเนี้ยยี่ห้อเดียวไม่ว่าจะใส่ ทุกตอนในประจำเดือนเลย เพราะว่ามันใหญ่สะใจรองรับวันมามากทุกขณะในการมีประจำเดือน ผ้าอนามัยแบบกลางวันจะเป็นแบบผ้าแบบมีปีกหรือไม่มีปีกก็ได้นะคะ ผ้าอนามัยแบบกลางวันเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เดินตลอดเวลา เดินเพราะว่าเลือดประจำเดือนมันจะไหลตรงกลางใช่ปะแต่ถ้าเกิดใครใส่ผ้าอนามัยแบบกลางวันห้ามนอนเด็ดขาดนะ เพราะผ้าอนามัยกลางวันอ่ะมันสั้นมันไม่ถึงตูด ถ้าเกิดเผลอใส่ผ้าอนามัยแบบกลางวันแล้วไปนอนเนี่ยเลอะเลยนะ ผ้าอนามัยแบบบาง ผ้าอนามัยแบบเล็กๆอ่ะเหมาะสำหรับคนที่ประจำเดือนใกล้จะหมดหรือมานิดเดียว หรือใส่บิกินี่แล้วอยากปิดอูดอย่างเงี้ย ปิดอูดก็คือกีบของผู้หญิงอ่ะเขาก็จะใส่ผ้าอนามัยแบบบางเนี่ยในกางเกงในแล้วเขาก็จะใส่โชว์บิกินี่อีกทีหนึ่งผ้าอนามัยแบบซักได้ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็คือพอมีเลือดประจำเดือนปุ๊บเขาใช้ผ้าเนี้ยซับ พอผ้าซับแล้วมันเต็มอย่างเงี้ยเขาก็สามารถซักเหมือนเสื้อผ้าได้เลย แต่จุดข้อเสียก็คือมันเหมือนกางเกงในมากเลยนะ กางเกงในอ่ะถ้าเกิดผู้หญิงใช้แล้วมันเป็นรูอ่ะแปลว่าแบคทีเรียมันกินกางเกงในแล้วใช่ไหมเราก็ควรทิ้งกางเกงในนั้นแล้วเปลี่ยนผ้าอนามัยแบบซักได้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดมันเป็นรูอะไรอย่างเงี้ยก็ควรทิ้งแล้วซื้อใหม่นะ แทมพอนก็คือผ้าอนามัยแบบสอด มันจะมีเชือกดึงอ่ะ ผ้าอนามัยแบบนี้อันตรายมากเลยนะ มันอันตรายเพราะว่ามันไม่ควรใส่หลายๆชั่วโมงอ่ะ ขนาดเลือดประจำเดือนที่เราใส่แบบทั่วไปใช้แล้วทิ้งอ่ะ เวลาเราใส่พอเลือดมันเต็มอ่ะ เลือดมันยังคัน มันคาว มันเหม็นเลยอ่ะ แล้วเนี่ยมันเหมือนเอาผ้าอนามัยยัดไปข้างในอ่ะ มันก็เหมือนกักเลือดไว้ข้างในอ่ะ แล้วหลายครั้งที่มีข่าวว่าผ้าอนามัยแบบเนี้ยทำให้ผู้หญิงอ่ะติดเชื้อในกระแสเลือดอ่ะ ก็อันตรายเหมือนกันนะผ้าอนามัยแบบเนี้ย ถ้าเกิดแนะนำได้เราไม่ชอบผ้าอนามัยแบบนี้เลยเว้ย เพราะว่ามันเหมือนกักเลือดไว้อ่ะ กักเลือดไว้ข้างในอ่ะ แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะเต็มเมื่อไหร่อ่ะ พอชักออกมามันอาจจะแบบว่า สายไปแล้วอ่ะ ติดเชื้อในกระแสเลือดในช่องคลอดไปแล้วอ่ะ แล้วมันลามทั่วร่างกาย ผ้าอนามัยแบบถ้วยนะคะ แบบสุดท้ายละ ผ้าอนามัยแบบถ้วยอ่ะ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย แต่ต้องดูแลเรื่องความสะอาดนะ มือเราอ่ะต้องสะอาด ต้องล้างให้สะอาดนะ ขนาดเวลาเราเข้าห้องน้ำแล้วเราล้างมือไม่สะอาดอ่ะ แล้วเราไปกินของอย่างเงี้ย เรายังเป็นโรคท้องร่วงจากเชื้ออุจจาระเลยอ่ะ แล้วเนี่ยถ้วยผ้าอนามัยที่ใช้กับจิมิเราอ่ะ ถ้าเกิดมันไม่สะอาดมันก็ติดเชื้อ ในมดลูกในช่องคลอดเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ถ้วยเนี่ย บางคนเขาก็จะล้างมือให้สะอาดเลย ล้างถ้วยให้สะอาด หรือบางคนเขาก็เอาไปแช่ในน้ำอุ่น ให้ฆ่าเชื้อโรคให้สะอาดที่สุดอ่ะ แล้วก็ยัดเข้าไปอ่ะ เวลายัดเขาก็จะใช้แบบพับหรือใช้มือ ยัดเข้าช่องคลอดอะผ้าอนามัยแบบนี้ใช้ได้นานเป็น10 ปีเลยนะ แต่ต้องดูแลเรื่องความสะอาดของมือและถ้วยด้วย เพราะถ้าเกิดไม่สะอาดแล้วติดเชื้อได้เลยนะ ใช้ได้นานเป็นวันเลยนะ แล้วแต่ปริมาณเลือดแต่ละคนเลยนะ ผ้าอนามัยแบบถ้วยอะถ้าเกิดมันเต็มอะเราจะรู้สึกได้ใช่ปะแล้วเขาก็จะดึงตรงจุกนั่นนะออกจากช่องคลอดแล้วก็เททิ้งแล้วก็ล้างให้สะอาดหรือแช่ในน้ำร้อนก็ได้ ใช้ซ้ำได้นานหลายครั้งนะ แต่ถ้วยเนี่ยเป็นถ้วยซิลิโคนนะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าถ้วยมันชำรุดมันรั่วอะไรแบบนี้ก็ไม่ควรใช้ต่อนะ <laughs> เลือดอาจจะเลอะได้เลยนะ